เฮาเนี่ยไม่มีพื้นที่ปลูกไม้กระถาง
ไล่ไล่ ตอนนี้เขามีขนาดร้อยซีซีให้ด้วย
เอาลองไปทดลองใช้
นะครับไม่ต้องซื้อถึงเก้าร้อยห้าสิบเอาว่าร้อยซีซีไปทดลองก่อน
อืม
อ่าขวดละห้าร้อยบาทมันแพงนิดนึงมัน
ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าซื้อขวดเนี่ยห้าร้อยซีใช้กันได้ทั้งซอย
ใช่ ไอ้ร้อยซีซีก็เป็นปีแล้วคุณ
เออใช่เพราะผสมทีละนิดเดียวห้าซีซีเอง
นะ นิดเดียวฮะฝาเล็กๆเนี่ยครับคุณก็ฉีดได้ทั่วบ้านแล้วนะครับอืม
เออ นะ นะมาลองดูครับนะผลิตภัณฑ์ของคนเสื้อแดง สนับสนุนเกษตรกรนะครับให้ลืมตาอ้าปากได้นะ
นี่ครับถึงได้
ลดทุน ยอดขายเนี่ยที่รัฐบาลเขาให้มา หมื่นห้าพัน อนาคตจะเหลือ หมื่นสองพัน ไหมนั่นก็ขึ้นอยู่กับกระทรวง แต่ว่าถ้าคุณลดจาก
ลดต้นทุนได้
ซื้อปุ๋ยราคามหาโหดราคาเป็นเนี่ยเหลือเท่านี้ หมื่นห้ากับหมื่นสองให้ชิวชิว
ชิวๆฮะเผลอๆตันละหมื่นคุณยังสบายเลยฮะ
ชิวชิว โหยอดปุ๋ยนะโอ้โหสุดยอด
ฮะ นะฮะ
ดาวพิกับรอกันได้เลยนะ
เอาพี่น้องนะบางทีเราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะเราอยากโค่นอำมาตย์เนี่ย
อืม ครับ
เราก็ต้องคิดว่าเราจะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะไปไล่นู่นไล่นี่
อืม อืม
แต่วันนี้คุณอยากโค่นอำมาตย์คุณอยู่ที่บ้านนะแล้วคุณซื้อปุ๋ยเนี่ยใช้
ใช่ เออ
นะพอปุ๋ยมันตาย
ใช่
ปุ๋ยมันเจ๊ง
อืม
อำมาตย์มันก็ไม่มีตังค์จะปฏิวัติไม่มีตังค์จะรัฐประหาร
ใช่ ใช่
นะฮะมันก็ตายฮะ
ใช่
เห็นไหมฮะปุ๋ยปุ๋ยปราบรัฐอำมาตย์นะ
นะ เฮ้ยเป็นแจ๋วจริงนะโคตรแจ๋วจริง
เพราะตัวหลักเลยรายได้หลักมันเนี่ยปุ๋ยกับค้าข้าวนี่แหละครับคุยกันที่ธนาคารกรุงเทพครับไอ้พวกนั้นแหละครับที่คุณใช้นั่นแหละไอ้ปุ๋ยเคมีที่คุณใช้นั่นแหละครับของเขาทั้งนั้น
นะ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณยิ่งใช้คุณไม่สู้แต่คุณก็ส่งเงินให้เขาตลอด
อืม
ต่อไปนี้เลิกส่งเงินให้มันแถมยังมาบำรุงพี่น้องคนเสื้อแดงด้วยกัน
ใช่
นะเพราะฉะนั้นอำมาตย์ตายคุณใช้ปุ๋ยเนี่ย
พูด อืม
นะฮะ
นะ
ข้าวโตอำมาตย์ตายฮะเอางี้แล้วกันเอา
เออ ลองดูครับลองดูสนใจติดต่อโทรอีกทีนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม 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 ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่นะครับแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ห้า เก้า สี่ หก หนึ่งโทรมาสอบถามกันนะครับ
ครับ เอา
อ่านะก็เข้าเรื่องนินทา
มา วันนี้พูดปุ๋ยเยอะเลยนะฮะ
กับนิดหนึ่งโหมันจำเป็นคุณโดง
ขออภัยด้วยเพราะว่าอันนี้มันเป็นแนวทางการต่อสู้เหมือนกันนะครับ
นะจำเป็นอย่างยิ่ง ครับนะ
เอา
ก็เมื่อวานนี้คุยกันสุดท้ายปิดท้ายที่น้องติ่งนะแต่ว่าประเด็นเยอะแยะมากมายในสภาแต่ว่าเกร็ดประเด็นปลีกย่อยเนี่ยนะครับที่ในโลกข่าวสารข้อมูลคุยกันอยู่นะฮะ เรื่องการประชุมสภานี่แหละนะครับมีข่าวบางอย่างหลุดลอดออกมาโดยที่นักข่าวเอามาเล่นไม่เกี่ยวกับประเด็นประชุมนะฮะไม่เกี่ยวกับมาตราใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าไปดันไปเกี่ยวกับพระเจ้าประคุณบรรดาสสนะฮะที่อยู่ในสภาในช่วงประชุม
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงหลักความจริงของคุณโด่งนะฮะ
ครับ
นั่งประชุมเครียดสามวันสามคืน จะให้เจ้าจอจับจ้องอยู่กับจอสภามันก็ยังไงอยู่นะ
เฮ้ยแต่เป็นผมผมว่าผมทำงานตรงนี้นะฮะถึงคุณจะจับจ้องถึงคุณจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะคือถ้าคุณจะเล่นอะไรเนี่ยคุณไปข้างนอกเลย
ครับ อืม
คุณออกไปเลยเหมือนคุณไปฉี่อะ
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่เอามานั่งอย่างนี้มันมันไม่ถูกผมก็คิดว่าคุณควรจะตั้งใจทำงานให้กับสภา
คือตรงนี้ไม่น่าจะทำไอ้เนี้ยว่าอย่างนั้น
ไม่น่าฮะ
นะฮะแต่ว่าก็มีภาพหลุดออกมานะครับเป็นภาพที่บรรดาพ่อสื่อทั้งหลายไม่ใช่ไม่ใช่พ่อสื่อพ่อชักไม่ใช่ไงไม่ใช่ไม่สื่อนะคือสื่อเนี่ยที่พยายามจะหาจุดโจมตีจุดบกพร่องของบรรดาสส
ไม่น่า นะฮะ ครับ สื่อ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับจะเอาจับข่าวประเด็นมาเล่นเยอะแยะ
อืม คุณติ่งมัลลิกานี่แหละหนักเลยนะฮะ
อืม นะ
คุณติ่งนี่แหละโจมตีหนักเลยภาพนี้ครับ
เออคุณติ่ง โจมตีหนักอ้าวครับมันจะมีภาพสสท่านหนึ่งนะครับในสภาเนี่ยก็ได้แท็บเล็ตนะฮะแท็บเล็ตของสภามา
ครับ
ระหว่างนั้นก็มีประชุมสภานั่นแหละนะ
ทันไหมฮะภาพยังไม่มาเลย
ระหว่างนั้นก็ประชุมสภาครับแล้วก็อันเนี้ยเห็นภาพที่เห็นก็คือท่านสสท่านหนึ่งนะฮะเอาแท็บเล็ตขึ้นมาเล่นเกม
เอ้าทำไมภาพยังไม่มาฮะ
นะ มายัง
ฮัลโหล
อืม นะอ่ะมานะ
อ๋ออ๋อฮะฮะครับ
เอาเอาเอาแท็บเล็ตมาเล่นเกมนะฮะแต่ว่าคุณติ่งก็เอาไปโอ้โหนะฮะวิจารณ์ถาเสียเทเสีย สองประเด็นเลยนะฮะแทนที่แทนอ่ะภาพซ้าย
ภาพภาพที่สองก่อนไหมฮะเอาภาพนี้ก็ได้ฮะเอา
ภาพซ้าย ภาพซ้ายภาพซ้ายเห็นไหมเห็นสสเล่นเกมเห็นไหมครับหนูติ่งนี่ด่าเลยนะด่าเต็มที่เลยใส่เต็มคะแนนเลย
คืออ่านี่ภาพที่ที่เขาถ่ายมานะครับที่เป็นประเด็น
อ่ะ เขาบอก อืม
นะฮะคุณติ่งก็ไปโพสต์เมื่อกี้นะฮะเอาย้อนกลับครับ
อืม ครับเนี่ยเล่นเกมนะฮะเนี่ยก็คุณติ่งไปเล่นโอ้ยสสไม่มีเวลามึงว่างนักหรือไง
นะฮะ อ่ะเนี่ยคุณ
นะอ่ะ
คุณติ่งโพสต์นะบอกว่าเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ชื่อคุณเกียรติอุดม
อืม อืม อืม
นะเป็นสสอุดรอุบลราชธานีคุณติ่งบอกอย่างนี้แต่ว่าคุณเกียรติอุดมออกมาปฏิเสธแล้วนะ
อืม อืม
ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
นะครับ ก็มันก็มีสสพรรคคุณเหมือนกัน <laughs> ฝั่งขวาเนี่ยคุณพิเชษ
อืม คือระหว่างนั้นน่ะก็มีคนหนึ่งเหมือนกันนะครับหัวขาวเนี่ยนะฮะ
เออ อันอันนี้ก่อนหน้าฮะอันนี้คือเหตุการณ์ทางขวาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ไม่ใช่ประชุมครั้งนี้แต่เป็นครั้งที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมฮะเพราะผมเข้าใจอย่างนั้นนะ
นะ อ่าเหรอ อ๋ออ่า อ่า
นะฮะเป็นคุณพัน
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละเอาว่าไป
พิเชษพันพิชาติกุลรู้สึกไอตอนที่เขาป่วนสภาคราวที่แล้วอะนะครับคุณพิเชษพันพิชาติกุลพันวิชาติกุลนะสสกระบี่พรรคประชาธิปัตย์
อืม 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 นะ
ก็เคยทำเหมือนกัน
ครับแต่
นะแต่คุณติ่งก็ไม่ได้เอามาพูด
คุณติ่งเขาบอกเฮ้ยที่ด่านั่นด่าแท็บเล็ตเว้ยมือถือไม่ด่า
อืมแต่ผมก็บอกว่าทั้งคู่อะครับนะทั้งคู่ก็ไม่เหมาะ
ไอ้ซ้ายเล่นเกมมาขวาเล่นไพ่นะไอ้เกมเหมือนกันหนักกว่าอีกนี่
<laughs> โอ้อันนั้นเล่นไพ่เลยนะ
นี่มีอีกภาพหนึ่งนะที่ดูภาพโป๊อะ
เออ ดูภาพโป๊
คราวที่แล้วคราวที่แล้ว
ประชาธิปัตย์ใช่ไอ้นั่นลูกชายของคุณบัญญัติบรรทัดฐาน
อ่า อืมคุณ อ่านั่นแหละอืมนะแต่ว่านี่คือเป็นเป็นประเด็นนะฮะแต่ว่ามีสุดยอดของประเด็นอีกอันหนึ่งคุณโดง
นะครับ นะฮะ
อ่าหนังสือพิมพ์ผู้จัดการครับ
ครับ
นะฮะเอาภาพภาพหนึ่งมานะครับแล้วพยายามเนี่ยฮะ
โอ้โหอันนี้อันนี้ภาพโป๊เลยเนาะ
นะ เนี่ยครับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเห็นไหมฮะ
ฮะ
นะครับแล้วก็บุญยอดครับคุณบุญยอดเอาประเด็นเนี่ยไปเล่นครับว่า
คือเอาเข้าสภาเหรอครับ
อืมเขาเอาบุญคุณบุญยอดเขาไปโจมตีครับบ่าผ่านสื่อ
บอกว่า
นะบอกสสที่ได้มาเนี่ยนะ
มานั่งดูภาพโป๊ในสภา
เออนั่งดูภาพโป๊ในสภานะก็ภาพนี้ออกมาพี่น้องในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ตอนแรกก็รุมด่าครับมึงบ้า <laughs> นะทุกคนคือเอาจรรยาบรรณเขาไปจับปุ๊บปุ้มเลยนะก็จะต่ออ่าต่อ
เห็นแต่ภาพโป๊ว่างั้นพอดูภาพโป๊ปุ๊บก็บอกบ้าเลย
เออ มึงจะไปดูอะไรเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นหนึ่งวันฮะพี่น้องในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็พยายามจะดูว่าภาพนี้มันภาพอะไรวะไม่ได้ภาพในแท็บเล็ตนะฮะภาพทั้งหมดนะฮะโดยรอบเราจะเห็นนะครับว่าบุรุษท่านนี้นะครับเป็นภาพที่ได้มานี่จากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับ
อืม ฮะ คือ เออ
นะฮะเราจะเห็นบุรุษท่านนี้
คือสื่อสื่ออันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันปลุกระดมมวลชนปั่นป่วนตลอดนะฮะ
อืม ครับ
เอเอสที
เห็นเห็นสิ่งที่ผิดปกติจับได้เนี่ย
วี ผู้จัดการ คือตอนนี้ผมเห็นอย่างหนึ่งอะนะคือใส่นาฬิกาสองเรือนเนี่ย
อืมอะไรฮะ บ้ามนุษย์ที่ไหน เห็นไหมฮะ
เออมันช่วยกันแบบนี้เลยเหรอพวกนี้
มาเล่นเกม อะไรนะ
ผู้จัดการมันช่วยขนาดนี้เลย
คือไม่รู้เหมือนกันนะเจตนาเขาทำอะไรแต่ว่าคุณบุญยอดเอาไปเล่นแล้วล่ะกะด่าตีกินกะตีกิน
คือ เออแล้วคุณบุญยอดก็ ก็ ก็ช่วยอย่างนั้นเลยเหรอ
บุญยอดมันไปรู้อะไรมัน
ช่วยอย่างนี้เลยเหรอ
มันจะถอนงบร้อยเปอร์เซ็นต์จากสภาน่ะ เออ
ก็คืออย่างที่คุณเห็นภาพเมื่อกี้เนี่ยเอาอีกทีนะน้อง
อืมอีกทีอ่ะอีกทีภาพเมื่อกี้
อย่างถ้าผมเห็นเนี่ยผมบอกว่าคุณดูถูกสติปัญญาคนไทยมากนะฮะ
นะ คือถ้าวูบแรกเนี่ยทุกคนจะด่าไง นะวูบแรกด่าเฮ้ยมึงดูภาพโป๊เลยแต่ว่าดูให้ดีเฮ้ยมือก็คนละผิวสีนะถ้าสังเกตได้ดีเออ
ก็ดูถูกไงฮะนะฮะคนละมือ
แล้วแล้วก็พยายามนะครับโยงภาพนี้นะครับไปสู่การประชุมสภาก็เมื่อกี้เล่นเกมไอ้คนนี้ดูรูปโป๊ะว่างั้น
หาว่า
แต่ว่า
คือโต๊ะโต๊ะอ่ะคุณว่าเป็นไงฮะ
ครับ โต๊ะนะอันนี้ลายหินอ่อนนะพวกในโลกไซเบอร์พยายามจับมาบอกว่าเฮ้ยโต๊ะเนี้ยลายหินอ่อนนะโต๊ะสภาไม่ใช่สีนี้นะเป็นสีไม้โอ๊ก
ไหลนอน อืม อืม เป็นสีไม้โอ๊ก
นั่น เราก็จะได้เห็นนะครับสองสองอย่าง ผู้จัดการทำอะไรไม่รู้แต่บุญยอดสุขถิ่นไทย กูจะตีกินกูจะกระทืบคู่ศัตรูเนี่ยกูจับอะไรได้กูมาเล่นตลอด
อืมฮะ
แล้วสุดท้ายมันจะออกอย่างเงี้ยครับเมื่อในโลกไซเบอร์ได้ตีแผ่ความเป็นจริง คุณบุญยอดสุขถิ่นไทย คุณเล่นอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่ครั้งแรกนะเนี่ย
คุณเล่นอย่างเงี้ย มันครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันไม่รู้จักอายมันไม่รู้จักสำนึกมันไม่รู้
เยอะแยะไปหมดแล้วนะ ไม่ใช่ขนาดนี้บุญยอดในสายตาผมเนี่ยไม่ไม่น่าเชื่อถือแล้ว
เหรอฮะ
นะครับคือคนเราโกหกครั้งเดียวนี่ก็พอแล้ว
ครับ
ไอ้นี่ไม่รู้ซ้ำซากกี่ครั้งนะ
อืม
กลายเป็นเหมือนกับเหมือนเพื่อนคุณสักคนคุณรู้จักอยู่เนี่ย
อืม
ตอแหลทุกวันเนี่ยไอ้คนแบบนี้คุณว่ามันมีน้ำหนักไหม
เออ แล้วมันจะพูดเรื่องจริงใครจะไปเชื่อมันนะต่อไปเนี่ยเออ
ถูกไหมฮะ เนี่ยผมตาแล้วเป็นพินอคคิโอแล้ว
นะ
เด็กเลี้ยงแกะประมาณนั้น
มันจะ เออผมสังเวชใจเกี่ยวกับการเล่นเกมมันนะบางอย่าง
คือถ้าคุณเป็นพินอคคิโอเนี่ยนะคุณคุณบุญยอด ขณะนี้จมูกคุณยาวถึงบางลำพูแล้วฮะ
<laughs> โอ้เวรกรรมจริงๆคือเอาประเด็นมาเล่นจะตีกินเขาแล้วว่าอย่างนั้นแต่สุดท้ายก็ เออ ได้แค่นี้
อืมนะแต่ว่า
นี่คือเป็นประเด็นนะเป็นประเด็นที่สื่อยังเล่นอยู่นะ
แต่แต่แต่ผม ผมก็ยังบอกทั้งสสทั้งทุกท่านนะครับที่ที่เอาแท็บเล็ตไปเล่นไปอะไรเงี้ยนะครับก็ผมว่าอันเนี้ย
อืม ประชุมอยู่ในสภา อืม
มันมันแสดงวุฒิภาวะ
ว่าว่าตอนที่คุณนะเออใช่ใช่ใช่เป็นอย่างนั้น
คุณเป็นผู้ใหญ่หรือยังอืม คุณรู้จักแบ่งเวลาไหมนะนี่เวลาทำอะไรนี่เวลาทำอะไรนี่อย่างฝรั่งเนี่ยผมชอบนะ
อืม อืม อืม
เวลาเล่นเขาเล่นชิบหายเลยนะ
เออ
เขาเล่นเป็นเด็กเลยนะแต่เวลาทำงานปั๊บเขาทำงานเลยฝรั่งเป็นแบบนี้
เออ อืม ครับ
ส่วนคนไทยเวลาเล่นไม่ค่อยเล่นอะ เก๊ก
ครับ
เก๊กผู้ใหญ่แล้วไม่เล่นนะฮะแต่พอเวลาทำงานเสือกเล่นอย่างเงี้ยฮะมันยังไงฮะ
เออไม่เล่น จริงๆนะ จริงๆนะ ท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะผู้บริหารบริษัทส่วนใหญ่นะ
เอา เออ คุณเห็นไหมฝรั่งอ่ะแก่ๆเขาเล่นกันโอ้โหเล่นกันเป็นเด็กเลยฮะแต่เวลาเขาทำงานนี่ก็จริงจังแล้วทีเนี้ยคุณเป็นสสกินเงินเดือนหนึ่งเป็นแสน
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะให้ความจริงจังกับอาชีพคุณนิดนึง
อืม
ขณะผมเป็นดารานะฮะ
อืม
อาชีพผมเนี่ยผมยังจริงจัง
ครับ
ในการทำงานคุณเป็นสสมีอาชีพเพื่อเพื่อประเทศชาตินะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันน่าจะจริงจัง
ครับ
นะครับน่าจะจริงจัง
ผมสบายใจอย่างผมตกงานยังไม่ต้องจริงจังกับการตกงานมากนะ
ครับขนาดตกงานยังต้องจริงจังกับการตกงานเลยนะฮะ
โอ้โหจริงจังจังเลย โอ้ตึกมาจริงจังยังเลย
นะครับ
นะอ่ะแล้วนี่คือเรื่องในสภาที่จะมาพูดคุย
เออมีนิดนึงก่อนจะเบรกมีเรื่องสั้นๆเสียบนะก็คือนาฬิกาเรื่องนาฬิกาพูดเยอะแต่ไม่มีในสคริปต์อ่ะ
อ่ะครับเชิญครับ สองเรือน อืม
ไม่ใช่ฮะนาฬิกาที่ยื่นไปในสภาเขาบอกเรือนละเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยนะฮะ
โอ้ โหตระแพงเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
ก็ทาง งบประมาณเขาก็มีมีสสเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
คือ <coughs> คือไปพูดว่าคือมี เอ่อ ก็สสเข้าไปยื่นกระทู้ในสภาบอกว่าการใช้จ่ายงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ มีการจัดซื้อ สิบห้า ล้านบาทสำหรับค่านาฬิกาสองร้อยเรือน
ครับ
สิบห้า ล้านบาทกับนาฬิกาสิบ
อืม
สองร้อยเรือนแล้วก็เฉลี่ยแล้วเรือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เขาว่างี้
ครับ
นะฮะซึ่งมันมันเป็นนาฬิกาที่แพงมากแล้วก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
อืม
นะฮะและขณะนี้เนี่ย ทางรัฐสภาก็ชี้แจงมาแล้วฮะโดยโฆษกรัฐสภา
ครับ
นะครับเขาบอกนายนุกูล สันทิติเสรีนะฮะก็เป็นโฆษกเลขาธิการ โฆษกสำนักเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ก็บอกว่างบประมาณตรงนี้นะฮะสิบห้าล้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ค่านาฬิกาเขาแบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยนาฬิกาจริงๆแล้วตกเดือนนึงสามหมื่นกว่าบาทไม่ใช่เจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม ครับ
ที่นาฬิกาต้องแพงอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าต้องเชื่อมอุปกรณ์
อืม
นะเพราะนาฬิกาสองร้อยเรือนต้องตรงกันเป๊ะต้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผ่านดาวเทียมอะไรบ้าบอเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะฮะสรุป
เข้าศูนย์ควบคุมว่าอย่างนั้นเอา
เอออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือส่วนที่สอง
อืม
งบประมาณตรงเนี้ย หลายล้านบาทอยู่นะ
อืม
คือสำหรับนาฬิกาเนี่ยสองร้อยสี่สิบเรือนเนี่ยแปดล้านบาท
อืม
ส่วนเจ็ดล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องค่าระบบ
อืม
นะครับ ก็ก็มีคนไปเปรียบเทียบเหมือนกันไอ้นาฬิกาไอ้สามหมื่นกว่านี่ก็ยังแพง
อืม
นะในท้องในท้องตลาดเขาเช็คเว็บไซต์แล้วเนี่ย
อืม
นาฬิกาเรือนนี้ควรจะอยู่ที่ราคาประมาณหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะ แต่ก็เป็นธรรมเนียมเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าราชการไทยทำไมต้องซื้อของแพง
ราชการ อืม
แล้วทำไมไม่รู้จักประหยัดงบประมาณให้ให้ชาติบ้าง
อืม
ทุกอย่างข้าราชการไทยใช้ของดีมาก
อืม
และแพงมากต้องแพงกว่าท้องตลาดเสมอ
ครับ
กลไกเหล่านี้เมื่อไหร่มันจะเลิกเงินที่ของทรัพยากรของเราเนี่ยที่สูญเสียไปกับเรื่องเงินที่มันเกินออกไปตรงเนี้ยนะฮะส่วนต่างหรือความไม่จำเป็นคือใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยอ่ะคุณพี่บ๊อบ
ครับ
นึกออกไหมฮะอย่างระบบตรงเนี้ยสองร้อยคุณต้องเอางี้ไหมอย่างคุณชูวิทย์มาไหมพันห้าไหมไซโก้
อืม แขวนไว้ไฟก็
แล้วก็จ้างคนนะเอา
มาหมุนเอา
เดือนละหมื่นนะ
เออ
มีหน้าที่หมุนทุกวันนะเฮ้ยเหมือนกันนะ
เออเช็คให้มันตรงเลยนะเออครับ
เออเดือนละหมื่นนะ สิบสองเดือนก็แสนสองอ่ะ
อืม
อ่ะผมจ้างเลยเดือนละหมื่นมีหน้าที่ไม่ต้องทำอะไรเลยหมุนนาฬิกาให้ตรงทุกเดือน
ดูเข็มให้ตรงอย่างเดียว
จะต้องไปผ่านดาวเทียมไหมเจ็ดล้านอ่ะ
<laughs> โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากหน่อยตรงนี้ไม่ว่าฝ่ายไหนแหละนะครับการใช้งบประมาณของประเทศเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ข้าราชการต้องปรับใหม่รัฐบาลต้องปรับใหม่
อืม อืม
โดยว่าฝ่ายการเมืองทั้งหมดอย่าฟุ่มเฟือยสสทั้งหลายเลิกฮะ
ครับ
คิดซะว่าเงินนี้มันเป็นเงินของประชาชนคุณใช้อย่างประหยัด
ครับ
คุ้มค่า
อืม
ไม่ใช่อะไรก็แพงคุณเห็นไหมศาลาศาลาต่างจังหวัดศาลากลางต่างจังหวัดอ่ะ
โอ้
โอ้โหบัลเลอร์บัลล่า อะไรก็ได้ขอให้กูได้ใช้งบอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ข้าราชการควรจะใช้ของถูกกว่าท้องตลาด
อืมเพราะผ่านการประมูลใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
ประมูลดันแพงกว่าอ่ะโอเคพักเบรกก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปครับ
เอา ครับ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนินทาเมืองไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ในเบรกแรกนี่ก็ค่อนข้างจะ เอ่อปล่อยให้เฮฮาหน่อยเรื่องสภานะนะเรื่องสภาถ้ามองมุมเฮฮาก็ได้มองเรื่องซีเรียสก็ได้นะเกี่ยวกับพฤติกรรมสสในสภา
ผมซีเรียสนะฮะ
ซีเรียสนะครับ
ครับ
ผมมองเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
ครับ
นะแต่ว่ามนุษย์
ลูกน้องผมอะฮะ
ก็เออใช่
ผมส่งไปทำงานแล้วไปนั่งเล่นแท็บเล็ตเนี่ย
หักเงินเดือน
เออเป็นบริษัทน้ำดื่มนี่สิต้องเรียกมาคุยแล้วนะ คือคุณทำน้ำอยู่เงี้ยแล้วคุณเป็นเรื่องเรื่องแท็บเล็ตเนี่ย
มึงดู อ่า ใช่ดูคลิปอะไร
เออผมต้องต้องเรียกมาคุยแล้วสสคนนี้ต้องเรียกมาคุยแล้วนะฮะ
ใช่ดู ดูคลิปอะไร มียัง <laughs> เปล่า
เออบางทีพรรคเพื่อไทยเขาอาจจะไม่มีสิทธิ์เรียกนะ
ไม่ใช่อะ อืม
อาจจะเรียกมาเตือนแต่มันก็ไม่ใช่เจ้าของเงินเดือนไง
อืมประชาชนมีสิทธิ์อืม
ถูกไหมฮะ ถูกไหมสสเขาอ้าวเอกสิทธิ์ผมอ่ะ
ครับ
อ้าวคุณไม่ได้จ่ายเงินเดือนผมเตือนอะไรผมล่ะโตๆกันแล้ว
อืม นะ
แต่ประชาชนอย่าง